มีแลนด์มาร์คใหม่ครับที่กำลังก่อสร้างกันนะครับหลังให้เป็นจุดเช็คอินแล้วก็เสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้เข้าชุมชนนะครับด้วยการสร้างพญานาค7เศียรปู่ภุชงค์นาคราชและแม่ย่าทองคำนะครับอยู่ริมทะเลสาบสงขลาเลยนะครับปลายปีนี้ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จแน่นอนครับ พญาภุชงค์นาคราชเจ้าวิสุทธิเทวาหรือว่าปู่ภุชงค์และพญานาคินีเทวีศรีปางตาลหรือแม่ย่าทองคำนะครับก่อสร้างโดดเด่นบริเวณท่าน้ำริมทะเลสาบสงขลาที่วัดโคกเปรี้ยวหมู่ที่ 5 ตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับซึ่งก่อสร้างพญานาค7เศียรปู่ภุชงค์นาคราชและแม่ย่าทองคำให้เป็นจุดเช็คอินแล้วก็แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลากันนะครับคาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในสิ้นปีนี้ พระมหาสุรันการภูริตักโกตุลโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดโคกเปี้ยวนะครับเป็นผู้ออกแบบก่อสร้างพญานาคราชในครั้งนี้ด้วยเล่าให้ฟังว่าตามคติพราหมณ์คติความเชื่อว่าพญานาคภุชงค์นาคราชเจ้าวิสุทธิเทวาปู่ภุชงค์เนี่ยเป็นพญานาคราชประจำองค์หรือองค์พระอิศวรเจ้า อยู่ในตระกูลวิรูปักษ์พญาภุชงค์นาคราชเป็นหนึ่งในนาคราชทั้ง9ตนนะครับที่ดูแลปกปักคุ้มครองน่านน้ำอ่าวไทยตลอดจนถึงฝั่งอันดามันจะอาศัยอยู่ตามถ้ำต่างๆทั่วประเทศมีพระมเหสีชื่อพญานาคินีศรีปางตาลหรือว่าแม่ย่าทองคำนะครับผู้เป็นนาคราชินีประจำพระองค์พระแม่อุมาวัดโคกเปี้ยวเลยจัดสร้างพ่อปู่ภุชงค์และแม่ย่าทองคำขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับประวัติความเชื่อดั้งเดิมนะครับที่พูดถึงเกี่ยวกับพญานาคที่คอยดูแลปกปักรักษาทะเลอ่าวไทยและแถบทะเลสาบสงขลาครับเช่นเดียวกันกับพญานาคที่สร้างที่สวนสองทะเลปลายแหลมสนอ่อนเขตเทศบาลนครสงขลาก็เป็นพญานาคชนิดเดียวกันครับ
ญาติโยมที่มาทำบุญวัดโคกเปี้ยวของเรานั้น นอกจากได้ทำบุญกับพระองค์พญานาคแล้ว เงินปัจจัยส่วนนั้นทางวัดก็จะมาบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษาของพระภิกษุสามเณรในวัดโคกเปี้ยว ซึ่งวัดโคกเปี้ยวของเรานั้นมีการศึกษาด้วยกัน3แผนก ก็คือแผนกสามัญ แผนกธรรม และก็แผนกบาลีนะ ซึ่งญาติโยมที่มาทำบุญวัดโคกเปี้ยวของเรา ก็ประหนึ่งเหมือนพญานาคที่ดูแลปกปักคุ้มครองพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรือง
นอกเหนือจากส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับชุมชนแล้วนะครับก็ยังเป็นกุศโลบายให้ญาติโยมเนี่ยได้มาทำบุญที่วัดกันนะครับทำให้พระภิกษุสามเณรมีทุนสำหรับการเล่าเรียนศึกษาต่อก็ประหนึ่งเหมือนกับพญานาคที่ช่วยปกป้องดูแลค้ำจุนพระพุทธศาสนาดังเรื่องราวที่ปรากฏมีอยู่ในพระพุทธประวัติพญานาคก็ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และนาคเกี้ยวก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความสมานฉันท์ผูกพันสามัคคีกันนะครับ เรื่องของการนับถือพญานาคนะครับคุณผู้ชมไม่ได้เป็นที่นิยมแค่เฉพาะทางภาคอีสานแต่ว่าภาคใต้ก็นับถือพญานาคกันเหมือนกันเพราะเชื่อว่านาคเนี่ยเป็นผู้ที่โปรยสายน้ำลงมาครับชำระล้างจิตใจแล้วก็ร่างกายให้มีความสุขความเจริญกันก็เป็นวิถีความเชื่อของทางภาคใต้ที่เขาเชื่อถือพญานาคไม่แพ้ภาคอีสานเลยครับ